เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Sara กันนะฮะในดันอย่างเช่นเรือ ดันมังกรดำอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับดูซิว่าจะอัพ stat skill แล้วก็ของสวมใส่ยังไงกันบ้างครับ ทำตามด้วยกันเลยก็ได้นะ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
อ่ะมาถึงการอัพ stat ก่อนนะครับบอกเลยว่าอัพไม่ยากครับ INT กับ Luck นะฮะเต็มไปเลยนะครับนอกนั้นลง DEX แล้วก็ที่หลักๆก็คือเราจะเน้นดันไฟนะครับอืมลอง buff ให้เรียบร้อยนะครับของสวมใส่ที่ซันใส่นะครับ stat ส่วนของไฟ damage หลัง buff เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ส่วนธาตุมืดธาตุ Ghost ก็ได้ประมาณนี้ครับมาถึงในส่วนของการอัพ auto skill กันบ้างนะครับเลือกยันมืดกับยันไฟไปเลยนะครับอืมใช้สองยันนี้พอนะฮะแล้วก็ที่เหลือจะเป็น buff เสริมนะครับอย่างเช่นแกล้งตายตีเกาะนะครับแล้วก็ First Aid นะครับเอาไว้เผื่อเจอบอสที่แบบว่าต้องแก้ทางนะแล้วก็ตั้ง skill อีกสักแถบหนึ่งก็ได้ครับมี buff รวมมีมุดหมึกนะฮะมีมังกรสามหัว มีธาตุมืดธาตุ Ghost แล้วก็มังกรไฟนะครับ auto ก็มังกรไฟเหมือนกันเวลาเมื่อยมือนะ ของสวมใส่ Sara สายลงดันนะครับเอาโทเทมนะฮะแล้วก็การ์ดเนี่ยใส่อลิสดาวก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เพื่อนๆมีนะเกาะก็อันนี้ครับใส่งูแดงดาวก็ได้นะหรือว่าจะเป็นการ์ดตีบอสทั้งหลายที่เพื่อนๆมีนะฮะเออผ้าคลุมก็อันนี้เลยนะครับรองเท้าอันนี้เลย ใส่มูลก็ได้นะครับการ์ดรองเท้า ประดับไฟนะครับการ์ดแม่มดเนี่ยอาจจะใส่เป็นสองใบก็ได้นะฝั่งขวาเนี่ยก็ตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะใส่เป็นตีบอสล้วนก็ได้หลังใส่เป็นขวานก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าใส่ของ damage อะไรได้บ้างคราวนี้ครับมาดูในส่วนของของเงากันบ้างนะครับของเงาเนี่ยจริงๆซันก็ไม่ตรงหลายชิ้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะใส่เป็นโล่อันนี้หรือว่าจะเป็นโล่จานก็ได้นะฮะเกราะเนี่ยจะเป็นเกราะอันนี้หรือจะเป็นเอ่อเกราะเวทก็ได้นะครับผ้าคลุมก็จะเป็นผ้าคลุมอลิสอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันใช้แต่ skill ใช่ไหมส่วนเจาะเนี่ยเวทไม่ค่อยใช้เลยนะครับรองเท้านี้ก็ดีครับเวลาตีแล้วมันเด้งเลือดดีนะแล้วก็เป็นประดับไฟสองอันก็ได้นะครับ อืมฝั่งขวาก็ถ้าไม่มีคาถาเอ็มเพนนะครับใส่เป็นขวานไฟนะครับแล้วก็เออใส่เป็นแมงทองหรือว่าเสื้อเดรกก็ได้นะครับเอาไว้กันสถานะแล้ว relic เนี่ยเป็น relic ธาตุหรือ relic ลดไล่นะครับแต่ในส่วนของอาวุธเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกเป็นดาบหรือคาถาก็ได้นะแต่มุมมองของซันชอบใช้ดาบมากกว่านะครับถึงใช้ดาบเนี่ยอาวุธมันก็คือ staff นะครับมันเป็นเพียงแค่รูปลักษณ์ดาบเฉยๆดาบเนี่ยมันทำให้สามธาตุแรงนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้หลายๆ skill เนี่ย มืดกับ Ghost เนี่ยต้องใช้อันซ้ายนะครับส่วนถ้าเกิดใครอยากใช้ไฟอย่างเดียวมาด้านขวานะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะฮะว่าถนัดแบบไหนสมมุติว่าซันใช้อันขวาก่อนนะครับเป็นคาถาไฟนะเออสมมุติว่าลงดันเรือนะครับ คาถาไฟเนี่ยก็อย่างที่รู้ครับ เอ โอ อี มันก็มีแค่ skill มืดกับไฟใช่ไหมแต่ว่าเออ skill มืดเนี่ยอาจจะไม่แรงนะครับเท่าไฟ เพราะว่ามันดันไฟล้วนไง นะฮะ ก็คือเน้นกดมังกรไฟไปบ่อยๆนะครับ มันก็สามารถที่จะช่วยทำ damage ให้โรนินได้นะเพื่อนๆ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนท่าอื่นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดจะกดก็กดมังกรสามหัวกับ เอ่อธาตุมืดนะครับ อย่างน้อยมันก็ยังมี เอ่อ passive ในส่วนของเพิ่มการโจมตี เอ โอ อี นะครับ แต่ว่าธาตุ Ghost เนี่ยมันเป็นล็อกเป้าเดียวนะครับ อาจจะไม่ได้เพิ่มการโจมตีในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เพิ่มในส่วนของธาตุด้วย ถ้าในกรณีเราใช้คาถาไฟ เออ เนี่ยครับ เล่นคล้ายๆโรนินเลยนะครับ แต่ damage เราอาจจะเบากว่า เพราะว่าเราไม่มีแสงนะครับ เพราะว่าเขาโดนถูกเปลี่ยนเป็นธาตุมืดแล้วอีกนะครับ เราก็ <laughs> เหมือนกับยิงธาตุมืดไป เราก็โดนลดไปอีกนะครับ และบางทีเนี่ย ถ้าเราลงดันเรือแล้ว บางทีเราไปทำสถานะได้นะครับ อย่างเช่น Silent กับ เอ่อ Dark นะฮะ อาจทำให้มันไปกวน สถานะอย่างเช่น Burn หรือว่า Bleed ได้นะครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับ อันดับสอง ก็ทางที่ดีก็คือถ้าดันเรือ อืม ใส่คาถาไฟไปเลยครับ จะได้ไม่กวนนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดยิง Ghost ไปเดี๋ยวมอนติด Silent ไปมันไปแบบ รบกวนโรนินนะครับ เพราะเขาจะเล่น Burn กับ Bleed ไง แต่เกิดเป็นอาชีพอื่นน่ะได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาโรนินมาเนี่ยก็ไม่ควรนะครับ ให้เขาทำ damage หลักไป เนี่ยครับ การเล่นคาถาไฟก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยาก แล้วก็พอถึงตัวแมวเนี่ยก็อย่าลืมเก็บผีเสื้อด้วยนะครับ เพื่อจะได้ตีเข้านะฮะ เนี่ยครับ พยายามกดรัวๆนะครับ skill เนี่ย เพราะว่าเราไม่ใส่เอ็ดก้าไง พอไม่ใส่เอ็ดก้าหัวมันอาจจะโยกได้นะครับ ฉะนั้นกดบ่อยๆนะฮะ มาดูที่ดันมังกรดำกันบ้างครับ อันนี้ซันใช้เป็นดาบนะครับ เพราะว่าเราสามารถสแปมธาตุมืดธาตุ Ghost ใส่ได้นะครับ เวลาที่อุกกาบาตตกมาเงี้ยให้เราเปลี่ยนเป็นยันมืดนะครับ แล้วกดแกล้งตาย เป็นการ save ตายสองชั้นนะครับ จะมีโอกาสตายน้อยลงนะฮะ ยังไงก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ถามว่า Sara ทำ damage อันนี้ได้เยอะไหม บอกเลยว่า ก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ เอ โอ อี นะครับ ตีโดนลูกด้วย ตีโดนคริสตัลด้วย ตีโดนมังกรดำด้วยนะครับ ก็ถือว่า ทำ damage ได้แรงอยู่นะครับ ตอนนี้เป็น damage อันดับหนึ่งนะ อื สู้เจนอสได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าสู้เอ่อคาริสเบิร์กได้เปล่านะซันว่าไม่น่าจะได้นะครับ เพราะว่าคาริสเบิร์กมันเป็น top tier ของมังกรดำนะ อืม แบบว่าพีท buff ใช่ไหม แล้วก็เข้าไปพุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย มังกรน่าจะตายไวกว่า แต่ว่าเพื่อความสนุก <laughs> เออ นอกจากจะทำ damage แล้วนะครับ ความสนุกยังต้องหลบระเบิดด้วยนะ อืม แต่เวลาทำ damage นี้เนี่ย ถ้าให้ดีก็คือเราจะไม่พึ่งโรนินแล้วใช่ไหม เราสามารถใช้ skill วางพื้นมืดได้ แล้วก็เอา Ghost ได้นะครับ เพื่อเพิ่มเกราะเรานั่นเอง เวลาที่มันโจมตีมาเนี่ย ถ้าเรามีเกราะอย่างน้อยก็อุ่นใจครับ มีเกราะ Ghost อยู่นะ เพราะว่ายิงไปอย่างน้อยเนี่ย ได้เกราะมาแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังพอที่เอ่อไม่มีการตายก็จริง ไม่มีการเอาตัวรอดก็จริง แต่ว่ามันสามารถสร้างเกราะได้ไง จาก skill Ghost นะครับ ทั้งสอง skill เลยนะ เราค่อยมา skill ไฟรัวๆ skill มืดรัวๆ skill มังกรสามหัวรัวๆก็ได้ครับ ที่ซันใช้นะครับ อันนี้ก็หลักๆเป็นยันไฟเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องแบบว่าพึ่งพีทมากนะครับ ก็เล่นยันมืดไปยาวๆ แล้วกด auto ได้นะครับ เพราะว่ายันมืดเนี่ยมันหลบหลีกตั้ง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ ทั้ง damage ระเบิด ทั้ง damage บอสนะครับ หลบได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดเรามีพีซให้อยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเน้นเป็นยันไฟไปเลยนะครับ มันจะได้เอ่อทำ damage ยาวๆไปเลยนะครับ ยิงทีก็ประมาณล้านสามนะ อาจจะไม่แรงมากครับเพื่อนๆ แต่มันสนุกนะครับ หรือบางทีเราอาจจะไม่มีเดรกก็ได้นะครับ ถ้ามีการ์ดเดรกหน่อยก็อาจจะแบบเออแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อืม ของไม่ค่อยครบนะ เพราะว่าซันเน้นตีคนนะครับ ไม่เน้นตีบอสนะ ของที่ใส่มาก็จะแบบว่าถูๆไถๆงูปลาๆนะครับ เกาะถ้าเกิดใส่เป็นงูแดงอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อาจจะแรงขึ้นอีกนะครับ แต่นี้ใส่การ์ดโจมตีบอสธรรมดาเลย เออ เห็นไหม หลบระเบิดสนุกดีนะครับ เพราะบางทีการที่เราไปเล่นวาแล้วกด auto เนี่ย มันก็ง่ายเกินไปใช่ไหมเพื่อน มันแบบไม่สมศักดิ์ศรีกับฝีมือแบบเพื่อนๆใช่ไหม เออ มันก็ต้องมีแบบหลบหลีกนิดนึงนะครับ อ่า damage ก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะครับ โอเค จบแล้วนะครับ แค่นี้เองเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ ยังไงก็ลองไปเซตแล้วใส่ของดูนะครับ อืม